ที่ผ่านมา เราผ่านเรื่องเลวร้ายอะไรมาบ้าง ใคร คุณคิดว่าใครที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ ใคร ที่คนไทยกำลังหวังพึ่ง คนที่จะรับประกันอนาคตของประเทศนี้ได้ คุณคิดว่าใคร คือคุณหรือเปล่า คนหนุ่มสาวในวันนี้ ใช่พวกคุณไหม เหล่าคนรุ่นใหม่ ผู้ที่มีดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์ มีหัวใจที่ยังไม่ถูกครอบงำจากวิถีแห่งสีดำ คือพวกคุณหรือเปล่า เหล่านักศึกษา คนที่ประเทศนี้กำลังหวังพึ่ง หนุ่มสาว ได้โปรดจงฟัง ฟังเสียงแห่งความหวังนี้เถิด จงอย่าเสียเงินเพียงเพื่อแลกกับแค่ที่นั่งสอบ จงอย่าอ่านเขียน เพียงเพื่อเกียรตินิยม และจงอย่าเรียนเพียงเพื่อหนึ่งใบปริญญา เพราะสิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนประเทศนี้ไม่ได้ ที่นี่ไม่ได้ต้องการแค่บัณฑิต แต่ที่นี่ ต้องการผู้กล้า ต้องการเหล่าขบฏแห่งความดีงาม หนุ่มสาวอีกไม่นานนับจากนี้ หนึ่งในพวกคุณจะต้องเป็นผู้นำประเทศ หนึ่งในพวกคุณจะกลายมาเป็นนักการเมือง คุณหลายคนจะเติบโตขึ้นมาเป็นนักคิด เป็นผู้สร้าง และจากเด็กหลังห้องอย่างคุณ จะกลายมาเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของประเทศนี้ อีกไม่นาน ถึงคนหนุ่มสาวเหล่าอนาคตนักสื่อสาร พวกคุณจะต้องเป็นกระบอกเสียงแห่งความถูกต้อง คือผู้ที่จะเข่นฆ่าเหล่าความมดเท็จโดยปลายปากกาแห่งสัจจะที่อยู่ในมือของพวกคุณ ถึงหนุ่มสาวผู้ใฝ่ฝันที่จะเป็นผู้สร้าง ประเทศนี้ไม่ได้ต้องการแค่ตึกหรืออาคารแต่ด้วยมือของพวกคุณเสาเข็มแห่งความดีงามจะถูกตอกลงเสาเข็มที่จะสร้างรากฐานที่ยั่งยืนให้กับแผ่นดิน ถึงพวกคุณ ผู้ศรัทธาในศิลปะ จงอย่าละทิ้งรากเหง้าแห่งความประณีต จงปลอบประโลมความหยาบกร้านของยุคสมัยด้วยศาสตร์แห่งศิลป์ที่พวกคุณมี ถึงหนุ่มสาวเหล่าอนาคตนักประดิษฐ์ทั้งหลาย พวกคุณคือคำตอบ คำตอบที่จะหักล้างเหล่าอวิชชาช่อฉนอวิชชาที่ปรุงแต่งเสกสังเคราะห์ให้แผ่นดินแม่มีแต่น้ำตา ถึงหนุ่มสาวผู้ที่เกิดมาเป็นผู้เยียวยาจงเตรียมศาสตราของคุณให้พร้อมเพื่อใช้มันปกป้องและต่อสู้กับโรคร้าย โรคร้ายที่บิดเบือนอนาคตของพวกเขาเหล่าผู้ที่ไม่มีทางสู้ ถึงพวกคุณผู้ผดุงความยุติธรรมของวันพรุ่งนี้ พวกคุณจะคือแสงสว่างแสงสว่างที่จะฉุดกระชากพวกเราออกจากเงามืด เมฆร้ายที่บดบังและกลืนกินแผ่นดินนี้มานานแสนนาน ถึงคนหนุ่มสาวและนักศึกษาทุกคนในทุกสถาบัน พวกคุณคือคนนั้น คนที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันเพื่อพวกเรา แต่จงเปลี่ยนเพื่ออีกหลายล้านชีวิตที่กำลังจะลืมตาขึ้นมา หนุ่มสาว โปรดอย่าได้ก้าวพลาดเหมือนกับพวกเรา นี่คือยุคสมัยของคุณ อย่าปล่อยให้ตัวเองต้องผิดหวังเมื่อเวลานั้นมาถึง วันที่พวกคุณจะต้องเป็นเสาหลักของประเทศนี้ วันที่จิตวิญญาณของคุณจะมอบแสงสว่างให้แผ่นดินได้โชติช่วงขึ้นอีกครั้ง จงเตรียมพร้อม เพราะเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะคือคนนั้น คนที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ หนุ่มสาว